สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการสร้าง Analytic Account หรือที่เราคุ้นเคยนะคะในคำว่า Cost Center วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในที่หน้ารวมโมดูลของระบบ BEECY นะคะ ไปที่ Accounting ก่อนที่เราจะสามารถใช้ Cost Center เพื่อผูกกับเอกสารพวก Invoice SO PO หรือเอกสารอื่น ๆ ได้เนี่ย เราต้องไปสร้างตัว Master ของ Cost Center หรือที่ในระบบ BEECY เนี่ย เราเรียกว่า Analytic Account ก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ย เราต้องไปสร้าง Analytic Plan ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการสร้างตัวประเภทของ Analytic Account เราอีกทีนะคะ จะเห็นจากตัวอย่างที่ลูกแก้วได้สร้างไว้อยู่แล้วนะคะ เราอาจจะคุ้นเคยกันว่าการแยก Analytic Plan เนี่ยอาจจะแยกจากคำว่าแผนกกลุ่มลูกค้าหรือว่าอื่นๆ ก็ได้ที่ใช้เป็นหน่วยกำหนดหรือว่าอีกในความหมายหนึ่งคือเป็น parent category นั่นเองนะคะ ส่วนตัว Analytic Account เนี่ยจะเป็น subset ย่อยไปอีกที ในเคสนี้ค่ะลูกแก้วจะมาสร้างเป็นกลุ่มลูกค้าแล้วกันนะคะ ก็มาตั้งชื่อ Analytic Plan ของลูกแก้วได้เลยนะคะ กลุ่มลูกค้าค่ะ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถมาเลือกได้ด้วยว่ากลุ่มลูกค้าเป็น subset ย่อยของ Analytic Plan ตัวอื่นหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะเป็นส่วนสำคัญ default applicability ในจังหวะนี้นะคะ เป็นตัวกำหนดว่าจังหวะที่เราออก SO invoice หรือว่า PO เนี่ย เราต้องการให้ user เนี่ยบังคับใส่ Analytic Account หรือไม่ ถ้าสามารถเลือกได้ว่าใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เลือก optional ถ้าบังคับว่าต้องใส่ตลอดนะคะ ก็ต้องเลือก mandatory เลือกอันที่ 3 unavailable นะคะ แปลว่า Analytic Account เนี่ยจะไม่สามารถเลือกได้นะคะ ในเอกสารต่างๆ ในเคสนี้ลูกก็จะเลือกเป็น optional นะคะ ก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะเราสามารถกด save ได้เลย หลังจากที่เราสร้างกลุ่มลูกค้าแล้วเนี่ย จะเห็นนะคะว่าตัวระบบเนี่ยสร้าง Smart Button ขึ้นมานะคะ ก็คือตัวที่เราจะโฟกัสก็คือ Analytic Account นั่นเอง เรียกได้ว่าก็จะเป็น subset ย่อยไปนะคะของตัวกลุ่มลูกค้า ลูกแก้วสามารถสร้าง Analytic Account ผ่านปุ่ม Smart Button ตรงนี้เลย หรือจะเข้ามาที่โมดูล Accounting แล้วก็ Configuration แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเจอคำว่า Analytic Account ตรงนี้ เราก็สามารถมาเลือกได้เลยนะคะ โดยการกดไปที่ New หลังจากนั้นนะคะ ก็ตั้งชื่อกลุ่มลูกค้า A แบบนี้นะคะ เราสามารถผูกลูกค้าได้เลยนะคะว่าลูกค้า A เนี่ยคือใครนะคะ หรือใส่ reference ตามที่เรามีก็ได้ แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ คือต้องเลือก plan นะคะว่าคำว่ากลุ่มลูกค้า A เนี่ยเป็น subset ของ Analytic Plan อะไรนะคะ ซึ่งก็จะเลือกสิ่งที่เราเลือกไปเมื่อกี้ก็คือกลุ่มลูกค้านั่นเอง แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเรากลับไปที่ตัวกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ หน้าเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าตอนนี้ Analytic Account ของเรามี 1 ตัวนะคะ ก็คือตัวกลุ่มลูกค้านี้ แต่เดี๋ยวลูกแก้วจะสร้างเพิ่มนะคะ เป็นกลุ่มลูกค้า B หลังจากนั้นก็กด save ได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ Analytic Plan กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ มี 2 subset ย่อยแล้วค่ะ ทีนี้วิธีการใช้ Analytic Account นะคะ บนระบบ BEECY เนี่ยมีวิธีการใช้อย่างไร เดี๋ยวลูกแก้วพาไปดูกันค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ ลูกแก้วจะไป ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ตั้งแต่การเปิด Sale Order เลยนะคะ เข้ามาใน Sale Order นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ แล้วก็มา add product ของเรานะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวระบบยังไม่มีช่องให้ใส่ Analytic Account นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วทุกๆ document หรือทุก transaction ในระบบ BEECY นะคะ เขาจะมี field ให้เราเลือกเพิ่มเติมนะคะ อยู่ตรงนี้เราก็มาเลือก Analytic นะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ Analytic Account ของเรา เราจะเห็นว่าตอนนี้ column Analytic มาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้ตัวไหน จะเห็นว่าก็มี Analytic Plan ตัวอื่นๆนะคะ ที่ลูกแก้วได้สร้างไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้น แต่ในเคสนี้เนี่ยเราจะมาเลือกนะคะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าอะไรนะคะ ที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านั้น ในเคสนี้ลูกแก้วจะเลือกเป็นกลุ่มลูกค้า A เรายังสามารถใส่เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะคะว่าแล้วเป็น cost center หรือว่าเป็น Analytic ของสิ่งที่เราเลือกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ลูกแก้วจะให้เป็น 50% นะคะของกลุ่มลูกค้า A เรายังเลือก Analytic Plan ตัวอื่นผสมกันไปด้วยนะคะ อย่างเช่นเคสนี้ลูกแก้วเลือกเป็นกลุ่มลูกค้า A แต่เป็นกลุ่มลูกค้าที่มาจากภาคอีสานแล้วแก้วก็ใส่ไปอีก 50% แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เราสามารถเลือก Analytic ไปหลายตัวรวมกันได้เลยนะคะ อย่างเช่นเคสนี้นะคะเราก็จะใส่ราคาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ confirm ได้เลยนะคะ หลังจาก confirm แล้วเรียบร้อยเนี่ย ตัวจากใบเสนอราคาของเราก็จะเป็น SO นะคะ ทีนี้เกิดเรามีการสร้างใบ invoice นะคะ เชื่อมต่อจาก SO เลยเนี่ย invoice ของเรานะคะ ก็จะมีการเชื่อม Analytic Account ให้ด้วยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่ได้สร้างเอกสารจาก SO ก็ตามแต่เราก็ยังสามารถไปติด Analytic Account ได้ที่ invoice หรือว่าเอกสารอื่นๆ ได้เหมือนกับวิธีการที่ลูกแก้วติดในตัวใบเสนอราคาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำการชำระเงินให้ดูกันวิธีการก็คือ add method ได้เลยค่ะ กด confirm นะคะ ทีนี้ค่ะเราสามารถดูได้นะคะว่าแล้วสินค้าหรือว่า Analytic Account ของเราเนี่ยมีวิธีการบันทึกอยู่อย่างไรนะคะ เราสามารถไปที่ Accounting นะคะ แล้วก็ไปที่โมดูล Accounting อีกทีนะคะ จะเห็นว่ามีคำว่า Analytic Item อยู่นะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปด้านใน เราก็จะเห็นนะคะว่าตัวระบบเนี่ยจะเรียงลำดับจากเอกสาร transaction ตัวล่าสุดไปเก่าสุดนะคะ รายการที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นี้คือ 2 รายการนี้นะคะ เป็น Research Service เหมือนกัน แต่แบ่งก็คือชัดเจนก็คือกลุ่มลูกค้า A แล้วก็ภาคอีสานนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเราแยกเป็นแบ่งอย่างละ 50% นะคะ จากมูลค่ารวมทั้งหมด 10,000 บาท ก็จะแบ่งคนละ 50%มีการคลิกเข้าไปก็จะเห็นวิธีการลงบัญชีเลขที่ invoice ต่างๆนะคะ ที่เขาได้ผูกไว้ให้เรานะคะ ถ้าสมมุติเราอยากดูว่าแล้วถ้ากรุ๊ปดูทั้งหมดเนี่ย Analytic Account ตัวไหนมี Gross Margin เป็นเท่าไหร่บ้างนะคะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูด้านในได้เลยนะคะ ของแต่ละรายการอย่างเช่น แค่นี้ลูกแก้วก็จะมาดูที่ Analytic Account นะคะ มาที่ Account ที่เราต้องการนะคะ ก็คือ Account A ตัวระบบจะมี Smart Button ผูกให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้พร้อมกับ Invoice ด้วยนะคะ ที่เราได้สร้างไว้แล้วในระบบนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ Gross Margin ตัวระบบก็ดึงรายการมาให้นั่นเองนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสร้าง Cost Center หรือว่า Analytic Account บนระบบ BEECY ได้ง่าย ๆ แล้วค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย